ทีทูมาเยือนเด็กๆแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์กลายมาเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่มีความสำคัญ ในการดำเนินชีวิตของเราแล้วนะ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานที่บ้านหรือที่ทำงานนั้น เราเรียกว่าไมโครคอมพิวเตอร์นะครับ มีทั้งแบบตั้งโต๊ะ และแบบพกพา เช่น โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการเขียนชุดคำสั่งหรือที่เราเรียกว่าโปรแกรม ที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการ เด็กๆรู้ไหมว่าคนเราสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ให้คล้ายคลึงกับการทำงานของมนุษย์ด้วย เพื่อให้การทำงานตรงกับความต้องการ T2 จะแสดงให้ดูนะว่าการทำงานของคอมพิวเตอร์กับมนุษย์คล้ายคลึงกันอย่างไรบ้าง หน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU เปรียบเทียบเหมือนกับสมองของมนุษย์ จอภาพเปรียบเทียบเหมือนกับปากของมนุษย์ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดเปรียบเทียบเหมือนกับดวงตาของมนุษย์ เมาส์เปรียบเทียบเหมือนกับมือของมนุษย์ อุปกรณ์แปลงสัญญาณไฟเปรียบเทียบเหมือนกับลิ้นของมนุษย์ แผ่นบันทึกข้อมูลหรือดิสเกตเปรียบเทียบเหมือนกับจมูกของมนุษย์ เครื่องสแกนภาพเปรียบเทียบเหมือนกับหูของมนุษย์ มหัศจรรย์จริงๆนะครับเด็กๆ ทีทูไปแล้วนะ สวัสดีครับ